ต่อมานะฮะตะกี้ได้พูดถึงคำว่า Confederacy
อืม
หรือว่า Confederate นะฮะซึ่งน้องเคนโดก็ได้mention
อือฮึ
นิดนึงว่าเป็นเหมือนกับกองทัพของฝ่ายทางใต้ใช่ไหมครับทำไมเขาถึงเรียกตัวเองว่า Confederate
จริงๆ คือถ้าพูดถึงทาง vocabulary เฉยๆนะฮะ
อืม
Confederate กับ Union เนี่ยจริงๆ มัน synonymous กันนะฮะอ่ามันเป็น synonym กันก็คือเป็นหนึ่งอันเดียวกัน
อืม อืม อ่า
อ่า Union กับ Confederate หมายถึงว่าเป็นการ unite กันนะฮะการรวมร่าง
unite กันแต่ว่าเป็นการ unite เฉพาะใต้
ใช่ ครับของทางใต้
คนที่บอกว่า
อืม
เอ่อต้องการรักษาทาสเอาไว้ให้มีระบบทาสเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ เป็นหนึ่งใน principle หลักๆของรัฐทางใต้อะก็คือว่าเป็นการ keep อ่า slave ไว้อ่า
อ่านะฮะนั่นก็คือความหมายของ
ครับ
Confederate ใน context หรือว่าในมุมมองของประวัติศาสตร์ของอเมริกานะฮะคำต่อมานะฮะ
อืม
secede หรือเปล่าฮะ
อ๋อ secede ฮะอ่า
secede ใช่ไหมสะกดยังไงฮะ
secede ครับ อ่า secede สะกด S E C E D E
อ่า secede secede แปลว่าอะไรครับ
ครับ secede ก็คือการปลดออกนะการนำตัวออกจากอะไรบางอย่างนะ
ปลดออก อ่า
secede หรือถ้าอ่าอาจจะได้ยินอ่า more in common มากกว่านี้ก็คือ secession นะอ่า
secession นะครับ
อ่า secession ก็คืออ่าเป็นการปลดตัวออกอะไรบางอย่างนะครับ
อืม
ก็คือคำนี้ค่อนข้างสำคัญในสงครามอเมริกาก็คือเขาจะพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยว่า the South secession from the United States เลย
อ่า
the Confederacy seceding from the U S อะไรประมาณนี้ฮะก็คืออ่ารัฐทางใต้แยกตัวออกแบบ
อ่า
completely เลยจาก
คือประกาศเหมือนกับประกาศอิสรภาพ
ครับแบบเชิงประมาณนั้นฮะครับ
อ่าก็คือฉันจะไม่อยู่ร่วมกับคุณแล้ว
อ่า ครับใช่
อ่า นะฮะ
อืม
ซึ่งทางเหนือบอกไม่ยอมไม่ได้
อืม ครับ
ก็เลยต้องรบกันเพราะทางเหนือต้องการ
ครับ
keep ทางคนที่แบบว่าเป็นคนขาวเหมือนกันที่มาตั้งรกรากเนี่ยให้เป็น
อืม
กลุ่มก้อนเป็นประเทศเดียวกันว่างั้นเถอะนะฮะอ่าโอเค